สวัสดีค่ะทุกคน พี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันค่ะ วันนี้พี่หนิงก็พาเพื่อนๆออกมาซื้อของค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคน รู้สึกไม่สบายตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ยกเลิกนะคะ ออกมาทานข้าวข้างนอกกับคุณสามี พี่หนิงนอนตั้งแต่ทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ตื่นมาอีกทีเกือบ5 โมงเย็นทุกคนเพิ่งจะได้อาบน้ำแล้วก็ออกมาที่ห้างมาซื้อของมาซื้อพวกผลไม้ไปไว้ทานค่ะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้าง Fred Meyer ค่ะว่าพี่หนิงจะได้ผลไม้อะไรไปไว้กินค่ะทุกคน เราเข้ามาถึงภายในบริเวณห้างแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็จะผลไม้เยอะมากๆนะคะ ดอกไม้ผลไม้เยอะแยะเลย อาหารการกินก็จะสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ มุมดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ดอกสีเหลืองสดใสเลยค่ะ สีโปรดของพี่เลยค่ะทุกคน สวยมากๆเลย กุหลาบช่วงนี้สวยจังเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย พี่หนิงไม่ค่อยสบายก็เลยได้ยกเลิกอาหารเย็นกับคุณแจ็คนะคะ ที่คุยไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าพี่หนิงจะไปทานอาหารข้างนอกบ้านนะคะ เป็น ไปกินวันเกิดนะตัวเองนะ <laughs> ก็เลยเลื่อนนะทุกคนเพราะพี่หนิงรู้สึกไม่ค่อยสบายก็คงไม่สนุกอะค่ะออกไปทานข้าวข้างนอกก็เลยงดค่ะ คุณแจ็คก็เลยสั่ง ออเดอร์เนี่ยอาหารเดี๋ยวไปรับแล้วก็เดี๋ยวไปกลับไปกินที่บ้านนะคะ แล้วก็ ดินเนอร์กันก็ค่อยออกไปทานย้อนหลังกันเอานะคะ ก็สรุปก็คือวันเกิดปีนี้ก็อยู่บ้านนะ ทุกคนไม่ได้ไปไหนนะคะ พี่หนิงก็มาได้ไข่ไปไว้นะ ไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ไป ไปไหนก็ไม่ได้ไปนอนทั้งวันเลยทุกคนนะคะ ตื่นมาก็5 โมงกว่าแล้วก็เลย ไม่ไปไหนแล้วนะคะ ออกมาที่ห้าง Fred Meyer ใกล้ๆบ้านนิดหน่อยเพราะว่าคุณแจ๊คจะไปเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันรถนะคะ ทุกวันอาทิตย์แกจะเติมน้ำมันรถ ว่า ปกติต้องไปที่ Costco พอดี Costco เขาปิด6 โมงครึ่งนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปซื้อของที่ Costco ด้วยก็เลยมาเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันที่ห้าง Fred Meyer แทน คุณแจ็คทุกคน คุณแจ็คบอกว่าให้เลือกเอา bath bomb พี่ดิงบอกว่าอยากให้ใช้อะไรก็เลือกให้หน่อย <laughs> เออแกชอบ ไม่รู้ว่าพี่หนิงเป็นคนที่ชอบแช่น้ำอุ่นนะคะ เวลาที่อาบน้ำชอบแช่น้ำกลับละ ได้ดอกไม้ช่อหนึ่งด้วย พ่อใหญ่บอกว่าให้ดอกไม้ปลอบใจก่อนไม่สบายวันนี้ ตกลงก็ได้ของนิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ซื้อไม่เยอะ แล้วก็ได้การ์ดไปให้เพื่อนนักเต้นรำที่เข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลด้วยนะคะวันพรุ่งนี้เรามีคลาสสอนนะคะ ก็จะให้ เพื่อนๆนักเต้นรำด้วยกันนะคะเซ็นแล้วก็เขียนนะคะ ส่งความห่วงใยไปให้ภายในการ์ดนี้นะคะ ก็ซื้อแค่นี้ค่ะทุกคนวันนี้นะ ของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็กำลังจะ ขับรถไปรับอาหารที่เราสั่งออนไลน์ไปเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ช้อปปิ้งในห้างนะคะ ก็สั่งพิซซ่าค่ะทุกคนที่ ร้าน Red Robin ค่ะ ก็เป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะขายเบอร์เกอร์ขายพิซซ่า ขายหลายๆอย่างแต่พี่กับคุณแจ็คจะชอบทานพิซซ่าที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคือพี่หนิงทานแล้วพี่หนิงไม่แพ้ชีสนะคะ ในตัวชนิดที่เขาใส่ในพิซซ่าที่เราสั่งเนี่ย ปกติแล้วพี่หนิงเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายว่ากินอาหารหรือว่ากินนมหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะชอบแพ้เนาะเป็นผื่นขึ้นเต็มตัวเลย ก็กินพิซซ่าร้านนี้ไม่มีปัญหานะคะ ก็เลย เมื่อกี้คุณแจ็คก็เลยสั่งนะคะ สั่งพิซซ่าไปนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเอาค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นในเมืองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถนะคะ ไป รับพิซซ่านะคะ ที่สั่งไว้ที่ร้านRed Robin นะคะ ทุกคน ก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน ก็วันนี้กินพิซซ่า พี่หนิงก็ยกเลิกอาหารเย็นเนาะ ที่จะไปทานกันที่ร้านRed Lobster นะคะ ก็ ยกเลิกไปก่อนนะคะ พี่ไม่ค่อยสบายทุกคนนะคะ มันเป็นเวียนเวียนหัวเป็นหน้ามืดอะไรมียังไงไม่รู้เหมือนจะอาเจียนน่ะ เพราะว่าอากาศมัน เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดีอ่ะ เมื่อคืนก็หิมะตกถึงเช้าเลย เที่ยงถึงหยุดนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยหิมะนะคะ อากาศมันเปลี่ยนเนาะเราอายุเยอะแล้วด้วยมันทำแบบร่างกายของเรามันปรับตัวไม่ทัน ปรับสภาพไม่ทันทุกคน สุขภาพร่างกายพี่หนิงอ่อนแอช่วงเนี้ย ยิ่งอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ แบบเนี้ยไม่ค่อยสบายบ่อยมากๆ ก็ เลยสั่งพิซซ่าไปกินที่บ้านนะคะ วันนี้กินพิซซ่าแทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า เดี๋ยววันหยุดสุดสัปดาห์อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไป ออกไปทานข้าวกันนะ คุณสามีบอกว่า เดี๋ยวเราเลื่อนไปอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ คุณแจ็คนะคะ เพราะว่า สำหรับพี่หนิงแล้ววันเกิดหรือวันไหนๆมันก็เป็นวันธรรมดาเหมือนวันหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการที่ต้องไปออกไปดินเนอร์หรือว่าไป จัดอะไรทำอะไรให้มันเป็นเรื่องที่แบบว่ายุ่งยากในสำหรับตัวเราเนาะเพราะว่าพี่หนิงเป็นคนไทยก็เลยมีความรู้สึกว่า พอวันเกิดแล้วก็แค่อยากได้รับคำอวยพรจากแม่แล้วก็ส่ง ข้อความดีๆไปให้แม่แค่นี้พี่หนิงก็มีความสุขแล้วนะคะ พี่หนิงทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะว่าเราผ่านชีวิตอะไรมามากมาย เราไม่ต้องการอะไรมากมายในชีวิตนะ มีความรู้สึกว่าพอใจ พอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมีแค่คำอวยพรจากแม่พี่หนิงก็มีความสุขแล้วพี่หนิงคิดแค่นั้นนะคะเมื่อเช้าก็ ส่งข้อความไปให้แม่เป็นเช้าที่ไทยเพราะว่าที่ไทยเป็นวันที่27กุมภาแล้วเนาะ พี่หนิงเกิด27กุมภาปีนี้ก็ครบ57ปีเต็มแล้วก็ย่างเข้าสู่ถนนสาย58มาถึงร้าน Red Robin แล้วนะคะแล้วก็มาจอดที่จอดรถสำหรับพิกอัพนะคะเดี๋ยวคุณแจ็คก็จะติดต่อเข้าไปทางโทรศัพท์เดี๋ยวเขาก็จะมีน้องๆนะคะออกมาส่งอาหารให้เราค่ะ ตอนนี้เราก็รับพิซซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะจากร้าน Red Robin นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไป เอา โดนัทนะคะเดี๋ยวจะไปแวะซื้อโดนัทด้วยค่ะก็เข้าไป drive thru แบบนี้ค่ะไม่ต้องเข้าไปในร้านนะคะเราก็จะสั่งนะคะเดี๋ยวสั่งโดนัทสักโหลหนึ่งนะคะ ไปค่ะไปร้านโดนัทด้วยกันกับพี่หนิงค่ะเงียบมากทุกคนนะคะเวลาใกล้จะ3 ทุ่มแล้ว เมืองที่พี่อยู่เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆทุกคนนะคะก็ เป็นการใช้ชีวิตเรียบง่ายในเมืองเล็กๆจริงๆค่ะทุกคนนะแต่ก็สะดวกสบายนะคะก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถซื้อหาได้นะคะโดยเฉพาะร้านเอเชียที่นี่ร้านเอเชียเยอะมากๆค่ะหลายร้านเลยทีเดียวค่ะก็ถึงร้าน Krispy Kreme Donut แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขับเข้าไปสั่งในที่drive thru เลยนะคะคือไม่ได้เข้าไปในที่ในร้าน เพราะว่าที่นี่สะดวกสบายค่ะที่อเมริกาเนี่ย ซื้ออะไรก็ drive thru ได้เลยนะทุกคนนะคะก็จะมีอาหารโปรแกรมอาหารเนี่ยโปรแกรมทุกอย่างอย่างที่ร้านโดนัทเนี่ยก็จะมีโปรแกรมให้เราได้ดูเลือกว่าเราอยากได้อะไร
Krispy Kreme, just want to inform you I only have chocolate ice, chocolate ice sprinkle, strawberry ice sprinkle, and original glaze left.
ค่ะตอนนี้พี่หนิงก็ได้โดนัทแล้วนะจ๊ะหนึ่งกล่องนะคะ
Did we get the card back?
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน <laughs>
I'll take the receipt. You take the card.
โอเคค่ะไปบ้านกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกามาพูดคุยกันนะคะก็บอกเล่าเรื่องราวแชร์ชีวิตประจำวันเล่าสู่กันฟังค่ะชีวิตพี่หนิงก็แบบนี้ค่ะง่ายๆอยู่กันสองคนตายายนะคะก็ไม่มีอะไรหวือหวามากมายเนาะก็อยู่แบบเรียบง่ายจริงๆทุกคนนะคะก็ถ้าวันไหนไม่ได้ทำอาหารเองก็จะออกมากินข้าวข้างนอก อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่อยากนั่งที่ร้านก็สั่งกลับบ้านแบบนี้ค่ะทุกคน ร้านอาหารที่นี่ก็จะเปิดไม่ค่อยดึกนะคะ อย่างเต็มที่ก็ ไม่น่าจะเกิน 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าเนี่ยร้านอาหารก็ปิดกันแล้วนะคะ แต่จะมีร้านRed Robin เนี่ยค่ะที่เปิดดึกหน่อยนะคะ ก็เราก็มาสั่งพิซซ่าที่ร้านเนี่ยค่ะ ก็เรียบง่ายนะคะ วันเกิดนะ 27 กุมภานะคะ วันนี้ก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ กันสองคนตายายก็ขอบคุณนะคะ เขาตลอดเวลานะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงนะคะ ชีวิต ในต่างแดนนะคะ ก็ ใช้ชีวิตให้เป็น ทำชีวิตให้มีความสุข นะสำหรับพี่แล้วนะ ถ้าเราพอใจเราก็มีความสุขไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ไม่ว่า เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาจะเรื่องหนักเรื่องเบาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็จะมีปัญหาทั้งนั้น แต่ว่าทำยังไงเราจะเข้าใจกับปัญหานั้น แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็แก้ปัญหาค่อยๆแก้ไป นะคะ พี่หนิงเองก็ผ่านชีวิตเรื่องราวมาเยอะแยะนะคะ ก็ปัญหาที่มีถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ อะไรก็ช่างที่เข้ามา ถ้าถือว่าเป็นปัญหาพี่หนิงบอกคุณสามีเลยว่าจิ๊บจิ๊บนะคะ พี่หนิงแก้ได้ พี่หนิงก็ค่อยแก้ค่อยทำไปไม่มีปัญหา มันอยู่ที่ว่าใจเราอยากจะแก้ปัญหานั้นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเรามีสติเราก็สามารถ ทุกอย่างลงตัวนะคะสำหรับวันเกิดพี่หนิงปีนี้นะคะ ก็เรียบง่ายแบบนี้ค่ะนะคะ นอนทั้งวัน <laughs> แล้วก็ ค่ำจนค่ำเลยแล้วก็ออกมานะคะ ซื้อของนะคะก็ซื้อพิซซ่าเข้าไปกินที่บ้านนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ love ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ